คุณคิดว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเพื่อความที่เราจะได้ขายของง่ายขึ้น มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น คนรู้จักคุณมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่คุณเคยสังเกตดูไหมว่า เมื่อใดเนี่ยที่คุณทำธุรกิจขึ้นมาเนี่ย คนสุดท้ายที่จะมาเป็นลูกค้าคุณเนี่ยมันคือเพื่อนของคุณ ทั้งทั้งที่เพื่อนของคุณเนี่ยมันรู้จักคุณมากกว่าคนอื่นๆที่มาดูคลิปคุณอีก มันรู้จักคุณมานานกว่าคนอื่นๆอีก แต่ทำไมก็ถึงเป็นคนท้ายๆล่ะ แล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นไง พอคุณสร้างตัวตนขึ้นมาปุ๊บ พอคุณทำธุรกิจขึ้นมาปุ๊บ ลูกค้าคุณจริง ๆ กลับกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณมาก่อน ใครก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มายอมจ่ายเงินให้คุณ ทั้งๆที่เพียงแค่มาเห็นคลิปคุณ มาดูโน่นดูนั่นดูนี่คิดว่าคุณน่าเชื่อถือหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เห็นไหมฮะ ว่าเออมันกลับกันดีนะ ทั้งที่ถ้าคอนเซปต์การสร้างตัวตนคือการสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ทำไมเพื่อนคุณเองถึงไม่มาเป็นลูกค้าคุณ หรือเป็นก็เป็นน้อยมาก อย่างของผมอย่างเงี้ย ผมก็เพิ่งมาสังเกตนะ ผมมีลูกค้าหลายร้อยราย แต่เชื่อไหมว่ามีเพื่อนผมที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยไม่ถึง10ราย น้อยมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ไม่รู้จักทั้งนั้น มาจากไหนก็ไม่รู้ และสุดท้ายก็กลายมาเป็นเพื่อนกันก็มี เออ แปลกดีนะ แล้วทีนี้เราจะสร้างตัวตนไปทำไมอ่ะ มันเหมือนเฟกหรือเปล่า เหมือนเราหลอกลวงใครอยู่หรือเปล่า ว่าเออ เราสร้างตัวตนเพื่อให้คนอื่นเห็นอย่างนั้น เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนๆคิดว่าไง คอมเมนต์มาดูหน่อยเออผมอยากรู้จริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ